สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณสันตติกุล ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า ทำไม ไอ้หนุ่มรถไถถึงรอด วันนี้แม่แหลม ไร้สด พูดถึงไอ้หนุ่มรถไถ ตามนี้ครับ ทำไมไอ้หนุ่มรถไถ ถึงหมดข้อสงสัย ดูจากไทม์ไลน์ตอนเช้านะคะ เริ่มจาก ออกจากบ้าน รถไถ ไม่ใช่คันเล็ก คันใหญ่ เสียงก็ดังด้วย เริ่มออกจากบ้าน ก็มีคนเห็นแล้วสองคน เฉพาะซอยบ้านเขา ออกถนนใหญ่ มีคนเห็นแล้วสี่คน ก็บอกเจ้าหน้าที่ แล้ว ออกมาตรงถนน จะมีร้านค้า ก็มีคนเห็นอีก ทางที่เขาจะมาไถนา ต้องผ่านกลางหมู่บ้าน ก็ต้องมีคนเห็นอยู่แล้ว จนมาถึงที่นา ที่เขาไปไถนา ก็มีคนไปไร่ ไปสวน มีคนไปรอจับ จี พี เอส ก็มีคนเห็นว่าเขาไถนาอยู่จริง มีข่าวว่าทำไมไถน้อยจัง เท่าที่แม่แหลมรู้คือ ก่อนเขาไถ เขามีการปรับดิน ปรับหลุมก่อนถึงไถ มันก็เลยใช้เวลา ตอนไถ คนผ่านไปไร่ไปสวน ก็มีคนเห็นว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริง ชาวบ้านเราไม่น้อยนะ มีร้อยสองร้อยคนที่เห็น เขาไม่ได้ออกข่าว เขาบอกแค่ตำรวจ หลายคนข้องใจ ใช่ไหมว่า มีคนหนึ่งเจอไอ้หนุ่มรถไถ ตรงสะพาน เวลาเก้าโมงครึ่งตามข่าวนะคะ แต่ก่อนจะถึงสะพานห้วยสีฐาน ไม่ถึงร้อยเมตร มีชาวบ้านอยู่ตรงนั้นเขาบอกว่า เจอไอ้หนุ่มรถไถ ตอนไม่เกินสองโมง แม่แหลมอยากเล่าให้มองเห็นภาพ ว่าตั้งแต่เขาออกจากบ้าน ขับรถผ่านกลางหมู่บ้าน จนมาถึงก่อนสะพาน ก็มีคนเห็น คนที่ไม่เข้าใจคือ คนที่ฝังใจไปอย่างที่ได้รับข้อมูลตั้งแต่แรก ก็ไม่ว่ากัน เพราะอันนั้นผ่านการพิสูจน์หมดแล้ว ตัวไอ้หนุ่มรถไถเองก็ได้พิสูจน์ตัวเองจนสิ้นสงสัยแล้ว เราลองไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนจากแม่แหลมกันนะคะ และก่อนที่จะเข้าไปรับฟัง ก็ต้องขอขอบคุณ คุณสันตติกุล และต้องขอขอบคุณ ช่องแม่แหลมกกอกด้วยนะคะ ที่ได้นำข้อมูลข่าวสารออกมาเผยแพร่ ให้ชาวโซเชียล ได้รับฟังข้อมูล ข่าวสารดีๆนะคะ
ก็เมื่อวานก็มี เหล็กมีเจ็ตนะคะมาเกี่ยวด้วย วันนี้ ก็คิดไว้หลายวันแล้วล่ะค่ะว่า จะทำคลิปเรื่องนี้นะคะ ก่อนอื่นนะคะแม่แหลมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าสิ่งที่แม่แหลม เล่าก็คือเป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนที่เรารู้นะคะส่วนที่เราไม่รู้ก็คงจะอีกเยอะ แต่ว่าอันนี้ ขอเล่าในส่วนที่เราเราพอจะรู้นะคะ เกี่ยวกับ ไอ้หนุ่มรถไถ ซึ่งถ้าเอ่ยคำว่าไอ้หนุ่มรถไถนี่แม่เพแม่แหลมเชื่อว่า หลายๆคนก็คงจะรู้อะค่ะว่าหมายถึงใครนะคะ อันส่วนนี้ก็เดี๋ยวแม่แหลมจะเล่าตรงนี้ดีกว่าเชื่อว่า หลายๆคน ก็คงจะสงสัยอะค่ะว่า ไอ้หนุ่มรถไถในวันเกิดเหตุ ทำไมถึง อืมทั้งๆที่มีข้อสงสัย มากมาย ข้อสงสัยพวกนี้แม่แหลมเท่าที่แม่แหลมดูนะคะ คือยังไม่มีคำตอบ แต่อันนี้คือไม่ใช่คำตอบนะคะเพียงแค่แม่แหลม จะมาเล่าให้ฟังในส่วนที่ ในส่วนที่เราพอจะรู้นะคะ เกี่ยวกับในวันนั้น ทำไม ถึง อืม เรียกว่าทำไมถึง หมดข้อสงสัยดีกว่านะคะในในตรงจุดนี้นะคะ เพราะว่าแม่แหลมเชื่อว่า จุดนี้ก็คือ อีกเป็นแค่จุดเดียวเท่านั้นที่เป็นข้อสงสัยซึ่งทุกอย่างผ่านการพิสูจน์ ผ่านการตรวจสอบผ่านการ เช็คเรียกว่า ไม่มีข้อสงสัยแล้วล่ะค่ะ แต่แม่แหลมก็อยากจะเล่าให้ฟังตรงนี้ค่ะเพราะว่าค่อนข้างจะมีคำถามเยอะ ว่าทำไม เวลานั้นอยู่ตรงนั้นตรงนี้ตรง มีคนเห็นอยู่ตรงนั้น แล้วทำไม ถึง เอ่อเรียกว่ารอดพ้นจากข้อสงสัย อย่างนี้ดีกว่านะคะ เดี๋ยวแม่แหลมจะไล่ให้ฟังนะคะว่าทำไมไอ้หนุ่มรถไถ ถึง หมดข้อสงสัยในตรงไทม์ไลน์ตอนเช้าตรงนี้นะคะ เริ่มจาก เอ่อ ออกจากบ้านนะคะ เริ่มจากออกจากบ้าน มีคนเห็นไหม รถไถไม่ใช่คันเล็กๆนะคะ รถไถก็คันใหญ่ แล้วก็เสียงก็ดังด้วย ออกจากบ้าน เริ่มออกจากบ้านนี่ก็มีคนเห็นแล้วสองคนนะคะ เฉพาะตรง ซอยในบ้านเขาออกมาตรง อืม เรียกว่าถนนใหญ่ เฉพาะซอยนั้นนะมีคนเห็นแล้วสี่คน ซึ่งคนที่เห็นสี่คนนี้ก็ เขาก็บอกเจ้าหน้าที่นะคะ พอออกมาตรงถนนจะมีร้านค้า ก็มีคนเห็นอีก คือถ้าใครดูข่าวก็จะรู้นะคะ ว่าบ้านของเขาอาจจะอยู่ โซนท้ายซอยฝั่งโน้น แล้วทางที่เขาจะมาไถนา ก็คือต้องผ่านกลางหมู่บ้าน กลางหมู่บ้านมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็แน่นอนล่ะค่ะว่าการ ขับรถ ผ่ากลางหมู่บ้าน มันก็ต้องมีคนเห็นอยู่แล้วนะคะ ก็มีคนเห็นค่ะ มีคนเห็น ก็จนมาถึงที่นาที่เขาไถ ก็มีคนไปไล่ไปสวน บางคนเขาก็ไปรอจับ จี พี เอส ก็มีคนเห็นว่าเขาไถนาอยู่จริง ช่วงนั้นอาจจะมี อาจจะมีข่าวว่าทำไมได้ไถน้อยจัง ทั้งที่เวลาเท่านั้นเท่านี้ อันนั้นก็ เป็นข่าวนะคะ แต่ว่าเท่าที่แม่แหลมรู้ก็คือก่อนที่เขาจะไถก็เขามีการปรับเรียกว่าถม ถมหลุมถมอะไรก่อน ถึงค่อยไถ มันก็เลย ใช้เวลา การปรับที่ ถมหลุม ถม บ้านเราเรียกว่าหลุมนะคะ หลุมที่นาที่ เวลาน้ำเยอะๆแล้วจะเป็นหลุมน้ำเซาะนะคะ เขาก็จะปรับ ปรับถมหลุมก่อนแล้วค่อยไถ เท่าที่รู้ตอนนั้นนะคะ ทีนี้ก็ตอนไถ คนก็ผ่านไปไล่ไปสวน เขาก็เห็น เขาก็เห็นนะคะว่า อ่า เขาอยู่ตรงนั้นจริง ชาวบ้านเราก็ไม่ได้มีน้อยเท่าไหร่นะคะ มีเป็นร้อยสองร้อย แต่ คนอื่นที่เขาเห็นนะ คือเขาไม่ได้ มาออกข่าว ไม่ได้มาพูด ไม่ได้มา บอกนักข่าว แต่เขาบอกแค่ตำรวจ เพราะว่า ทุกคนจะถูกถามเหมือนกันล่ะค่ะ อย่างที่แม่แหลมเล่าในคลิปก่อนๆว่า วันนั้นเจอใครบ้าง เห็นใครบ้าง ซึ่งคนที่เราเห็นเขาบางทีเขาก็ไม่เห็นเรา คนที่เราไม่เห็นเขา บางทีเขาก็เห็นเรา มันก็อยู่ที่คำให้การของเราตั้งแต่ครั้งแรกๆอะค่ะ แล้วที่อันนี้คือ อืม หลายคนข้องใจใช่ไหมคะว่ามีคนคนนึงบอกว่าเจอไอ้หนุ่มรถไถ ตรงเลยสะพานห้วยสีฐาน เวลาเก้าโมงครึ่งตามข่าวนะคะ นี่แม่แหลมก็เห็นตามข่าวค่ะตรงนี้ แต่ว่าก่อนจะถึง ก่อนจะถึงห้วยสะพานห้วยสีฐาน ประมาณสักกี่เมตรดี ไม่ถึงร้อยเมตรอะค่ะ มีชาวบ้านของเราอยู่ตรงนั้น เขาบอกว่าเจอไอ้หนุ่มรถไถตอนประมาณไม่เกินสองโมง ไม่เกินสองโมง เขาเจอ แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงอะคะ ห่างกันไม่ถึงร้อยเมตร แล้วอีกคนเจอตอนเก้าโมงครึ่ง อันนี้แม่แหลมก็แค่อยากจะ อ่า เล่าให้ให้ทุกคนมองเห็น มองเห็นภาพนะคะว่าตั้งแต่เขาออกจากบ้าน อ่า ผ่าเข้ามา เอ่อ ขับรถเข้ามากลางหมู่บ้าน แน่นอนค่ะมีคนเห็นอยู่แล้ว ก็มีคนเห็นเรื่อยๆมานะคะ จนมาถึงก่อน ก่อนจะถึงสะพาน ก่อนจะถึงสะพานห้วยสีฐาน ก็มีคนเห็นค่ะ เขาบอกว่าประมาณสองโมงไม่เกินนี้ ไม่เกินสองโมงที่เขาเห็น ที่เขาเห็นขับรถไถผ่านนะคะ หรือประมาณโมงกว่าถึงสองโมงไม่เกินนี้ค่ะ แล้วเลยตรงนั้นไปไม่ถึงร้อยเมตร ห้าสิบเมตร เห็นจะได้มั้งคะ แล้วมีคนเห็นบอกว่าเจอตรงนั้นเก้าโมงครึ่ง ซึ่งมันก็ มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือไม่รู้นะคะ แค่แม่แหลมก็เล่าให้ฟังว่าความเป็นไปได้ มันมีมากน้อยแค่ไหน แล้วสิ่งสำคัญก็คือ คนเห็นหลายคนกับคนเห็นแค่คนเดียว ก็ต้องมาวิเคราะห์เอาค่ะว่าความเป็นไปได้ความน่าเชื่อถือ มันจะเชื่ออันไหนได้มากกว่ากันนะคะ อันนี้แม่แหลมแค่เล่าให้ฟังนะคะ เล่าให้พิจารณาดูว่าเอ่อมันสมควรจะเป็นอย่างไรในตรงนี้นะคะ คือแม่แหลมก็เล่าได้เฉพาะที่จะเล่าได้นี่แหละค่ะ คือมันก็ต้องมีคำถามมากมายอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือแม่แหลมก็คงจะไม่เล่าลงไปในรายละเอียด แต่จะเล่าให้ฟังคร่าวๆว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะคะ คำว่าไอ้หนุ่มรถไถนี่ไม่บอกก็คงจะรู้อยู่นะคะว่าหมายถึงใคร อันนี้คือแม่แหลมอยากจะ พูด แล้วให้ทุกคนมองเห็นภาพอะค่ะว่าคนในหมู่บ้าน มีเป็นร้อยแล้วทุกคนนะถูกถูกสอบหมด เขาเห็น ใครเขาก็บอก แล้ว รถไถนี่ก็ไม่ใช่คันเล็กๆนะคะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะที่จะไม่มีใครเห็นเลยแต่คนอื่นเขาไม่ได้ ไม่ได้ออกข่าว คือเขาไม่ไม่ไม่ให้ข่าวค่ะ แต่คนที่เขาให้ข่าวคือเขาก็กล้าแสดงออกกล้าออกสื่อเขาก็กล้าที่จะพูดอันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะเขาก็ยืนยันในเวลาของเขาแต่ว่าอย่างที่แม่แหลมเล่าอะค่ะว่า ยังไงก็ คนหลายคนก็ต้องน่าเชื่อถือกว่าคนคนเดียวอยู่แล้ว ส่วนใครจะพิจารณา คิดเป็นอย่างไรอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนละค่ะอันนี้คือแม่แหลมเล่าให้ฟังเป็น เรียกว่า คร่าวๆอะค่ะคงจะเล่าละเอียดมากกว่านี้ไม่ได้แต่แม่แหลมเชื่อว่าทุกคนก็ ก็น่าจะเข้าใจนะคะ คนที่ไม่เข้าใจก็คือ คงจะเป็นอะไรที่ ฝังใจไปอย่างที่ได้รับข้อมูลมาตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วอันนั้นก็ไม่ว่ากันค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะผ่านการพิสูจน์หมดแล้ว ตัวไอ้หนุ่มรถไถเองก็ถูกพิสูจน์จนเรียกว่าหมดข้อสงสัยไปหมดแล้วนะคะอันนี้ทำไมแม่แหลมถึงเล่า ก็อยากจะเล่าให้ฟังอะค่ะเชื่อว่าเป็นข้อสงสัยของใครหลายๆคน ว่ามันมีข้อสงสัยอะไรมากมายทำไมเจ้าหน้าที่เขาไม่สงสัยไม่อะไร มันผ่านขั้นตอนการตรวจสอบหมดแล้วล่ะค่ะ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะคือเขามีโทรศัพท์ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะโทรศัพท์ แม่แหลมนี่เชื่อว่าโทรศัพท์นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก ในวันนั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้คร่าวๆแค่นี้ล่ะค่ะ